สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทคนิคการใช้งาน Microsoft Excel อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะพูดถึงเทคนิคที่เราใช้ในการป้อนฟังก์ชันเข้าไปในตัวเซลล์นะครับมาดูทีละเทคนิคนะครับ อันแรกนะครับ ถ้าเรารู้ชื่อฟังก์ชันนะครับ เราก็เริ่มต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับ อย่างเช่น ผมต้องการใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า mid เพื่อที่จะดึงข้อมูลจากตัว string อย่างเช่น ผมพิมพ์คำว่า mid เข้าไป แล้วพอเราพิมพ์วงเล็บใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นตัว argument หรือว่า parameter ของฟังก์ชันนะครับ เราก็เลือกเข้าไปว่า text คือตัวนี้ใช่ไหมครับ start number สมมติผมเริ่มต้นตัวที่ 4 แล้วเอาไปอีก 3 ตัวจากนั้นนะครับ ผมก็จะได้คำว่า man ออกมา อันนี้คือวิธีการใช้ฟังก์ชันนะครับสำหรับในกรณีที่เรารู้ข้อมูลคราวนี้ถ้าเราไม่รู้ว่าตัวฟังก์ชัน mid นะครับ ต้องผ่านพารามิเตอร์อะไรเข้าไปบ้างนะครับ เราก็พิมพ์ mid เข้าไปแบบนี้ แล้วเราก็กด Ctrl A นะครับ ตรงนี้เนี่ยคือการกดปุ่ม Ctrl A ที่ตอนที่เราอยู่ภายใต้การแก้ไขตัวข้อมูลในสูตรนะครับ จะเป็นตัวบอกว่าให้แสดงตัว argument นะครับ ก็คือ Ctrl A ในที่นี้ย่อมาจาก argument นั่นเอง argument ก็คือตัว parameter เห็นไหมครับ ตรงนี้จะโชว์ว่าฟังก์ชัน argument นะฮะ แล้วเราก็มาเลือกได้นะครับ อันนี้ก็เลือกตัวนี้ สมมุติเอาตัวที่ 1 ไป 3 ตัว ตรงนี้ก็จะแสดงตัวผลลัพธ์ให้ดูนะครับ ตัวที่ 1 ใช่ไหมครับ ก็คือตัว b เนี่ยไป 3 ตัวเราก็ได้คำว่า bat ออกมานะฮะนี่คือวิธีการที่ 2 นะครับ ก็คือพิมพ์ชื่อฟังก์ชันเข้าไปแล้วกด Ctrl A ให้จำว่า A คือ argument วิธีที่ 3 ก็คือพิมพ์ mid เข้าไป แต่คราวนี้แทนที่จะกด Ctrl A แล้วก็กด Ctrl ตามด้วยตัว Shift นะครับ แล้วก็ A อันนี้จะเป็นตัวบอกตัว argument นะครับ เป็นชื่อขึ้นมา แล้วเราก็แทนค่าตัวพวกนี้นะครับ โดยค่าที่เราต้องการ อันนี้ผมบอกว่าตัวนี้ Batman คือตัวนี้ start number สมมุติเอาเริ่มตั้งแต่ตัวที่ 2 ไป 4 ตัว ผมก็ได้แบบนี้ขึ้นมาอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ ก็คือตัว fx ที่ย่อมาจากฟังก์ชัน ถ้าคลิกตรงนี้ก็จะเป็นการ insert ฟังก์ชันนะฮะ คลิกเข้าไปแล้วเราก็พิมพ์ชื่อฟังก์ชันเข้าไปเลยนะครับ หรือว่าจะพิมพ์ว่าเราต้องการทำอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมบอกว่า find string สมมุตินะฮะ ผมก็พิมพ์เข้าไปนะครับ มันก็จะโชว์ฟังก์ชันต่างๆ ที่เกี่ยวกับการค้นหาข้อมูล อย่างเช่น ผมใช้ตัวไฟล์ตัวนี้ก็เลือกเข้าไปนะฮะ แล้วมันก็จะโชว์ว่าจะหาข้อมูลอะไร อย่างเช่น หาคำว่า man ที่อยู่ในตัวนี้ก็คลิกเข้าไปแบบนี้ สังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรง argument เนี่ย ถ้าแสดงด้วยตัวเข้มหรือว่าตัวหนานะครับ จะเป็นตัวพารามิเตอร์ที่ เราต้องใส่ค่าเข้าไปนะครับ คือเป็น mandatory ส่วนตัว start number แบบนี้อย่างเช่นอันเนี้ยเป็นตัวธรรมดาไม่ได้ตัวหนาเนี่ย คือจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ คือถ้าไม่ใส่เครื่องจะเอาค่า default อย่างเช่นให้ start ที่ number ที่1เนี่ยจะใส่หรือไม่ใส่ก็มีค่าเท่ากันแบบนี้นะครับ นี่ก็จะบอกว่าอย่างเช่นอันนี้ผมหาคำว่า man คำตอบคือเลข 4 ฟังก์ชัน find ตัวนี้นะครับจะส่งค่ากลับมาเป็นตำแหน่งเริ่มต้นว่าตัวอักษรข้อความที่เราต้องการเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งใดนะครับ อย่างเช่นคำว่า man เนี่ยเห็นไหมครับอยู่ตรงตำแหน่งที่4นะฮะกดโอเคนะอันนี้ก็คือเทคนิคในการใส่ตัวฟังก์ชันนะครับเอาละครับสำหรับเทคนิคการป้อนตัวฟังก์ชันเข้าไปในเซลล์นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ